ครับสวัสดีครับ นะครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ วันที่นะครับ27 มีนาคมนะครับ 2565นะครับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับตั้งอยู่ ตำบลนาสีนวลนะครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับจำหน่าย วัตถุดิบทางการเกษตรนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้ง ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่อัดเม็ดนะครับแกบดำขุยมะพร้าวนะครับ ต่างๆนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้ครับ นะครับวันนี้เป็น โรงเตรียมลงสต็อกครับของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ เนื่องจากนะครับช่วงนี้นะครับปุ๋ยขี้ไก่ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยออกปริมาณกันหลายฟาร์มนะครับหลายฟาร์มด้วยกัน นะครับต้องเอามาลงไว้ที่ร้านนะครับ หลายพ่วงนะครับวันนี้พามาชมนะครับอีก หนึ่งพ่วงนะครับ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ มีแต่พ่วงสวยๆนะครับของ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับรถพ่วงสวยๆ บ่ว่าสิเป็นอีซูซุฮีโน่นะครับหลายๆรุ่นนะครับ ใครอยากเบิ่งรถสวยรถงามนะครับสั่งขี้ไก่แกบร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ยกดำนะครับยกดำยกดำ หนึ่งพ่วง นะครับลูกค้าท่านไหนนะครับสนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับอยากเบิ่งรถสวยรถงามนะครับ รถขี่ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับมีแต่รถคันสวยๆงามๆนะครับไปส่งให้ลูกค้านะครับ ลงเรียบร้อยนะครับตัวลูกครับลงสวยลงงามนะครับบ่ขาดบ่แตกนะครับ ขี่ไก่สวยๆนะครับขี่ไก่สวยๆงามๆสนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ นะครับขี่ไก่นะครับแกบดำนะครับขายเป็นรถนะครับรถพ่วงรถ10 ล้อจัดส่งราคาถูกๆในภาคอีสานนะครับ ติดต่อกันเข้ามาครับ นะครับลูกค้าท่านใดสนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับบ่ว่าสิเป็นรถพ่วงรถ10 ล้อรถ6 ล้อรถกระบะของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับมีจะส่งให้ลูกค้า รวดเร็วทันใจนะครับ เขาให้เขาสวนนะครับ บริการนะครับอยากเห็นรถสวยรถหล่อรถงาม ส่งขี้ไก่นะครับรถส่งขี้ไก่ของ ทีมงานรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยติดต่อกันเข้ามาครับ บริการให้พี่ให้น้องนะครับ นะครับ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ นะ มีพื้นที่กว้างขวางครับ ไปมาสะดวกครับ ติดถนนหลักถนนใหญ่ครับ เส้นมหาลัยมหาสารคามนะครับ อำเภอเชียงยืนนะครับ บ่ว่าสิเป็นไปทาง มาทางขอนแก่นนะครับ ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นนะครับ อยู่ประมาณสัก 30 กิโลนะครับ ห่างจากมหาลัย 8 กิโลนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงติดต่อกันเข้ามาได้ครับ บ่ว่าสิเป็นพื้นที่ของมหาสารคามนะครับ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นะครับ อุดรธานี ขอนแก่นนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ บ่ซื้อบ่ว่านะครับ สอบถามกันเข้ามา ปรึกษากันเข้ามาครับ ราคาเท่าใด ราคาส่ง ราคาปลีกเท่าใดนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ พร้อมบริการจัดให้พี่ให้น้องนะครับ ฮอดไร่ฮอดสวนนะครับ ราคาส่งปลีกนะครับ อยากซื้ออยากใช้นะครับ อยากได้โทรมานะครับ ที่เบอร์โทร 080-732-2529 นะครับ หรือว่าสิเป็น 097-329-1026 นะครับ ติดต่อกันเข้ามาครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ โทรหาเพิ่นโลดครับ เจ๊ใหญ่ใส่ใจสปอร์ตของเพิ่นครับ เจ๊พรนะครับ พูดคุยกันเข้ามา สอบถามราคากันเข้ามาครับ ครับ ลงลูกเสร็จแล้วครับ เหลือลงตัวแม่นะครับ ตัวแม่ถอยมาลง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว สายไฟครับ สายไฟ เดินหน้าครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน